เอาละครับผมสำหรับในคลิปนี้เฮากาสีมาพบกันเพื่อนในคลิปหนึ่งนะครับเนาะสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนเฮาสิไปที่หลักร้อยเนาะนะครับหลักร้อยนะครับสำหรับหลักร้อยของเฮายังบ่ทันได้ลงให้เพื่อนนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับเฮาสิไปที่หลักร้อยนะครับเฮาสิไปที่สูตรเก่าหนึ่งสูตรสูตรใหม่หนึ่งสูตรเนาะสูตรเก่าก็คือสูตรที่เดินต่อเนื่องนะครับเนาะแล้วก็เป็นสูตรใหม่หนึ่งสูตรสูตรที่ลดเท่ากับพักไว้ก่อนนะครับเพื่อนสำหรับในชุดนี้เนาะนะครับ เฮาสิไปที่สูตรที่หนึ่งนะครับเนาะในสูตรที่หนึ่งนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ สูตรนี่เป็นเลข8ตัวนะครับเป็นเลข8ตัวสูตรที่หนึ่งนะครับ เพราะว่าในหลักร้อยของเฮามีเลขอยู่3สูตรเนาะนะครับเฮาก็สิพักไป2สูตรนะครับแล้วก็สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรที่หนึ่งสูตรที่เดินต่อเนื่องนะครับ ในสูตรนี้เนาะนะครับ การประมวลผลเข้ามาตำแหน่งไว้เป็นที่เรียบร้อยเป็นเลข8ตัวนะครับเนาะนะครับได้เท่าไหร่บวก2บวก1บวก2บวก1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 นะครับ ได้เท่าไหร่ก็บวกได้0นะครับได้0บวก2ก็ได้2บวก1ได้3บวก2เป็น5บวก1เป็น6บวก1เป็น7บวก1เป็น8บวก1เป็น9นะครับก็แสดงว่าเป็นแบบนี้นะครับเนาะนะครับ ก็จะมาที่หลักร้อยนะครับ แล้วการเดินของตัวเลขนะครับ ก็จะเดินแบบนี้นะครับเนาะในหลักร้อยนะครับ ในหลักร้อยสุดนี้นะครับ ก็เทียบชนอย่างเดียวนะครับ ในชุดนี้นะครับเทียบชนอย่างเดียวเพราะว่ามันหลายตัวนะครับ เอาตัวที่เข้าไว้ก่อนนะครับเนาะที่เข้าไว้ก่อน นะครับ แล้วค่อยกระชับนะครับ ในสูตรนี้นะครับ ก็จะเป็นหลักร้อยสูตรที่เดินต่อเนื่องเนาะนะครับ แล้วก็มาหอดงวดล่าสุดนี่นะครับ มาหอดงวดล่าสุดนี้ก็จะเอาไปได้8 8 9 4นะครับ5 5 6 3แล้วก็6 7 6 8 7นะครับ6 8 7เนาะนะครับ ในงวดล่าสุดงวดนี้นะครับ การประมวลผลนะครับ ประมวลผลออกมาแล้วได้ตัวเก่านะ ได้ตัวเก่านะครับเกิดเนาะนะครับ ในเลขชุดนี้ได้ตัวเก่า นะครับ ถ้าตัวเก่านะครับเนาะเฮากระเสบ คำนวณได้เลยว่าเลขนะครับ จะอยู่ในช่วงนี้นะครับ4 5 6 7 8 4 5 6 7 8ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามันจะอยู่ในช่วงตัวเก่าเนาะ นะครับ มันจะมาแบบนี้การเดินของตัวเลขนะครับเนาะดูการเดินของตัวเลขนะครับ ก็จะมาในตำแหน่งใกล้ๆกับตำแหน่งเดิมนะครับ ใกล้ๆกับตำแหน่งเดิมนะครับ ตัวที่มาเนาะนะครับ นี่นะครับ ใกล้ๆกับตำแหน่งเดิมนะครับ นี่ใกล้กับตำแหน่งเดิมนะครับ นี่นะครับ มันจะมาตัวใกล้ๆกับตำแหน่งเดิมนะครับ มาแบบนี้นะครับ การเดินของตัวเลขทั้งหมดนี่นะครับก็30งวดนะครับนะ30งวด30งวดนี่ครับนี่นะครับ มันจะมาตำแหน่ง ใกล้ๆกับตำแหน่งเดิมงวดนี้นะครับเข้าคาดการณ์นะครับ คาดการณ์เข้าสิกับคาดการณ์ได้ว่านะครับ4 5 6 7 8 4 5 6 7 8นะครับ5ตัวนี่เนาะ4 5 6 7 8นะครับ เดี๋ยวเขาวางสูตรนี้ก่อนเนาะสูตรที่1นะครับ ได้8ตัวเนาะ8 0 1 3 4 6 7แต่ว่ามันได้ตัวเก่านะครับตัวเก่าตัวเดิมนะครับเนาะ นะครับ ในหลักร้อยสูตรที่1นะครับ ในสูตรที่1นะครับ แล้วก็สูตรที่2นะครับเนาะก็เป็นสูตรใหม่นะครับ สูตรที่2อีก2สูตรนึงพักไว้ก่อนนะครับพักไว้ก่อน นะครับในสูตรใหม่ตัวนี้นะครับเป็นสูตร6ตัวนะครับ สูตรนี้เป็นสูตร6ตัวนะครับ ในหลักร้อยตัวนี้สูตร6ตัวนะครับ สูตร6ตัวตัวนี้นะครับการประมวลผลเข้ามาตำแหน่งแบบเจ็ดร้อยใช่หมื่นแสนพัน หมื่นพันร้อยสิบนะครับหมื่นพันร้อยสิบสิบล่างสองหน่วยล่างสองครั้ง ร้อยหนึ่งสองครั้งหน่วยสองสองครั้งหน่วยสาม14บวก5เลขตัวนี้เรียงแต้มไป6ตัวนะครับเรียงแต้มไป6ตัว1 2 3 4 5ไปอีกตัวหนึ่งเนาะ6ตัวนะครับ เรียงแต้มไป6ตัวนะ ในชุดนี้นะครับ การประมวลผลนะครับ6นะครับหลักหมื่น6นะครับ หลักพันเลข7หลักร้อยเลข3หลักสิบเลข3หน่วยล่าง2ครั้ง1ถึงเป็น2 102 0 0ได้0นะครับหน่วย2ก็เลข1 2ครั้งเป็น2หน่วย3เลข1 14เลข1บวก5คงที่นะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ บวกกันไปเลยนะครับ6บวก7เป็น3 3บวก3เป็น6 6บวก3เป็น9 9บวก2เป็น1 1บวก2เป็น3บวก1เป็น4บวก1เป็น5บวก5เป็น0ก็นับไป6ตัวนะ0 1 2 3 4 5นะครับได้6ตัวนะครับ0 4 1นี่ก็มาที่เลข0นะมาที่เลข0นะครับ งวดต่อมานะครับ8 6 7ก็มาที่เลข8นะ ในหลักร้อยนะครับ งวดต่อมานะครับ606ก็มาที่เลข6นะครับหลักร้อยนะครับ งวดต่อมานะครับ662ก็มาที่เลข6อีก นะครับนะ ครับ งวดต่อมากับตัวเก้านะ66นะ6ตัวเก้ามาอีกนะ6นะครับก็ได้ตัวเดิมก็มาตัวเดิมนะครับ6 962นะครับมาที่9นะครับ นะครับแล้วก็044ก็มาที่เลข0เนาะ นะครับ221มาที่เลข2นะครับ843มาที่เลข8มาตำแหน่งเดิมเลยนะ ตำแหน่งที่1เนาะ นะครับ86 863มาตัวเดิมนะ863 8มาอีกนะครับ งวดต่อมานะครับ209มาที่เลข2ครับ งวดต่อมานะครับ7นะครับ7 779งวดต่อมาก็7อีกนะครับ ได้ตัวเดิมมาตัวเดิมนะครับ377ก็มาที่3นะครับ นะครับแล้วก็894ก็มาที่8นะครับ แล้วก็งวดต่อมานะ563ก็มาที่5นะครับ แล้วก็งวดล่าสุดนี่นะครับ687นะครับ ก็มาที่6นะครับ งวดนี้นะครับ678 901 678 901นะครับในงวดนี้เนาะ นะครับเทียบเลยนะครับ678 901นะครับตัวนี้นะ6 7 8 9 0 1นะครับ6ตัวชนตัวไหนบ้างนะครับชน8นะครับชน0ชน1ชน6แล้วก็ชน7ได้5ตัวนะครับ6 7 8 0 1หลักร้อยนะครับ6 7 8 0 1นะครับ ในหลักร้อยนะครับในสูตรนี้เป็นสูตรที่เดินดีนะครับเดินดี เดินยาวต่อเนื่องนะครับสำหรับหลักร้อยโดยตรงนะครับ หลักร้อยโดยตรง นะครับ สำหรับสูตรที่หลุดนะครับสูตรที่หลุดก็คือสูตร8ตัวสูตรนี้นะครับ สูตรที่หลุดนะครับ ในสูตรนี้นะครับ หลุด1งวดนะครับ หลุด1งวดสูตรนี้ นะครับในสูตรนี้หลุด1งวดนะ8ตัวนะครับเดินยาวนะครับ มันเดินยาวนะครับตัวนี้ นะครับเดินยาวมานะครับ เดินยาวมานะครับถึง นะครับเกือบ50งวดนะครับ50-60งวดเนาะ นะครับ เดินแบบนี้แล้วก็มาเดินมานะครับต่อเนื่องมานะครับ เดินต่อเนื่องมานะครับ มีสะดุดนี่นะครับมาสะดุดงวดนี้ นะครับ ครับ2งวดนี้นะครับที่สะดุดนะครับ สะดุด2งวดและล่าสุดนี่นะ ล่าสุดนี่ ถ้าสำหรับในงวดนี้นะครับถ้าเฮาสิประมวลผลเนาะ นะครับ ประมวลผลใส่หลักแสนนะครับ หลักแสนนะครับหลักแสนก็จะเป็น เลข6นะครับหลักแสนเลข6นะครับเลข6หลักแสนเลข6นะครับหน่วย บนเลข7นะครับ แล้วก็10หน่วยล่าง36 3 6นะครับหน่วย2เลข0นะครับ13 8บวก2คงที่นะครับนี่คือการประมวลผลนะครับจำนี้เนาะ6บวก0 7บวก3ได้0นะครับก็6บวก0ก็ได้6 6บวก6ก็เป็น2ได้2นะตัวนี้8บวก2ก็ได้0ได้2นะครับตัวนี้เลี่ยงแต้มนะครับ2 3 4 5นะครับ6 7 8นะครับในตัวนี้เลข7ตัวนะครับ7ตัวนะครับ1 2 3 4 5 6 7นะครับ2 3 4 5 6 7 8นะครับ2 3 4 5 6 7 8ในสูตรนี้นะครับในตัวนี้เนาะนะครับแล้วก็สูตร8ตัวนะครับนี่ก็คือสูตร8ตัวสูตร8ตัวนี้ก็เดินยาว50งวดนะเดินยาว50งวดสูตร8ตัวนะเดินยาว50งวดนะครับแล้วก็เดินต่อเนื่องมานะครับเดินต่อเนื่องมานะครับแล้วก็มาสะดุดนะครับสะดุด700แล้วก็มาสะดุด894นะครับแล้วก็มาสะดุด563นี่ครับตัวที่สะดุดนะสะดุดนะครับแล้วก็งวดหน้าสุดนี่ก็เข้านะครับแต่สำหรับงวดนี้ถ้าเอาสิประมวลผลนะครับหลักแสนคือเลข6นะครับหลักร้อยก็คือเลข6 3เทียเป็น18นะครับหน่วย2นะครับหน่วย2 2ครั้งก็เลข0 2เทียก็ได้0นะครับแล้วก็13เลข8นะครับหน่วย4ก็เลข6นะครับถ้าเอา4บวกกันนะครับ6 8 6 8 8 6 6บวก8เป็น4 4บวก4ก็จะได้8นะครับตัวนี้ก็เลี่ยงแต้มเพื่อกันนะ8 9 0 1 2 3 4นะครับตัวนี้มัน8ตัวเนาะ8 9 0 1 2 3 4 5นะครับตัวนี้8ตัวนะครับ8 9 0 1 2 3 4 5ครับ8ตัวนะครับตัวนี้เลี่ยงแต้ม8ตัวนะครับ8 9 0 1นะครับ2 3 4 5นะครับ8 9 0 1 2 3 4 5นะครับก็จะไม่มี6นะครับไม่มี6ไม่มี6นะครับก็จะได้7 8 0 1นะครับ6 7ไม่มีนะครับ6 7ไม่มีนะครับเหลือ8 0 1นะครับเหลือ8 0แล้วก็1 <coughs> นะครับเหลือ8 0 1 3ตัวนะครับ เหลือ3ตัวนะ ถ้าเอาสูตร7ตัวมาใส่นะครับสูตร7ตัวนะครับ สูตร7ตัวก็ตัวนี้เนาะสูตร7ตัวนะ งวดล่าสุดนี่ลดนะครับงวดนี้ได้2 3 4 5 6 7 8 2 3 4 5 6 7 8นะครับตัวที่ชนมา801นะเพราะฉะนั้นก็จะมี8ตัวเดียว ในหลักร้อยนะครับ ก็ได้8ตัวเดียวชน4สูตรได้8ตัวเดียวนะครับ8ตัวเดียวนะ8 8 8แล้วก็8ตัวเดียวนะครับ4สูตรชนตัวเดียว8นะครับ สำหรับหลักร้อยนะครับในงวดนี้ก็จะเป็น8นะครับตัวเดียวนะครับ นะครับ หลักร้อยได้ไปที่8นะครับ นะครับเนาะสำหรับในเลขหลักร้อยนะครับเอาสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเพียงสำนี้เนาะเดี๋ยวเราจะมาจับตัวเด่นนะครับ หลักร้อยได้มาที่เลข6นะครับ801นะตัวที่เด่น801 3ตัวนี้เด่น8รอง0รอง1นะครับเอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงสำนี้ลาเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ